ค่ะสำหรับนิทรรศการ Carousel นี้นะคะ 333Gallery ก็ได้รวบรวมศิลปินทั้งหมดที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่นะคะที่เราเห็นว่าทำงานที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเหมือนหน้าใหม่ของวงการศิลปะไทยนะคะเราก็อยากจะช่วยส่งเสริมน้องๆเหล่านี้นะคะที่มีฝีมือที่ดีก็จะมาแนะนำงานของคุณสิระหอมจันทร์นะคะหรือว่าน้องเพชรค่ะก็เพชรเขาสนใจ ในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ค่ะอย่างที่เห็นในรูปก็จะมีเหมือนเป็นเก้าอี้ <laughs> ชิ้นนี้ก็จะเห็นเป็น typography ด้านหลังด้วยเหมือนคล้ายๆตัว J อะค่ะตัวอักษรในแต่ละรูปของเขาจะมีความหมายเกี่ยวข้องกับ เก้าอี้ เฟอร์นิเจอร์ในชิ้นนั้นนะคะก็อย่างเช่นตัวอีกงานชิ้นหนึ่งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาน่าจะสนใจในเรื่องประวัติกับสิ่งนั้นๆที่เกิดขึ้นแล้วอย่างคลื่นวิทยุเขาก็เอาตัวอักษรที่เกี่ยวกับคลื่นวิทยุนั้นๆเข้ามาทำเป็นรูปภาพ typography บวกกับเฟอร์นิเจอร์ที่เขาสนใจ
สำหรับงานที่จัดแสดงที่ นิทรรศการนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับการเดินทางจินตนาการนะคะ ระหว่าง character มิงกับสิริค่ะ แนวคิดนะคะก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก การเดินทาง จินตนาการและการใช้ชีวิตค่ะ อยากให้ character ทั้งสองตัวนี้นะคะ เข้าไป ใช้ชีวิตในสถานที่ที่ นอกเหนือจากธรรมชาตินะคะ การละเล่นแล้วก็รวมไปถึง การที่ได้มีความสุขร่วมกันค่ะ
ตัว character นี้ชื่อ Watch Boy ครับ มี story คือ Watch Boy เนี่ยเป็นเด็กที่ เดินทางข้ามเวลาได้ แล้วก็ เกิดพอเวลาเดินทางข้ามเวลามากๆเข้า ก็เลยมีผลกระทบทำให้ร่างกายกลายพันธุ์ ทำให้มีตาโต มีเขา มีสี่นิ้ว แล้วก็ ขาเป็นหุ่นยนต์ นี่ก็ Watch Boy ก็เลยถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินทางข้ามเวลา เพราะอาจจะทำให้ร่างกายกลายพันธุ์กว่าเดิม ทีนี้สิ่งที่ Watch Boy ทำก็คือใช้ ความประทับใจความทรงจำช่วง 90 ช่วง Y2K เอามา ทำเป็นชุด เอามาดูเพื่อที่จะ คลายความคิดถึง ทีนี้ เรื่องตรงนี้ก็เป็นอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับนอสโทเจียครับ ก็คือ เหมือนเวลาที่เรา โหยหาอดีตจมอยู่กับอดีตมากๆบางทีตัว character เนี่ยมันก็สะท้อนว่าเป็นภาพลักษณ์ของจิตใจเราเวลาเรานึกถึงเรื่องที่เราทุกข์ใจ จิตใจเราอาจจะ ผิดปกติบิดเบี้ยวได้ ทีนี้เวลาที่ เรานึกถึงอดีตเราก็ นึกถึงสิ่งที่เรามีความสุข ไม่ต้องไปนึกถึงสิ่งที่เราทำให้เราทุกข์ใจเลยครับ แล้วตัว back story ของ Watch Boy เนี่ยก็มาจากตัวผมเอง คือตอนเด็กๆผมถูกฝากเลี้ยงมา แล้วก็ เราอยู่บ้านคนอื่นอะเนาะเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียง เล่นเกมก็ไม่ได้อะไรดูการ์ตูนก็ไม่ได้เลยครับ ตัว character นี้ก็เลยมีแต่ ลูกตา ไม่มีปากไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรครับ ก็คือเป็น back story ของตัว character นี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะงานที่ทำนะคะก็เป็นงานเทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะเป็นเทคนิค woodcut ค่ะ สำหรับ คอนเซปต์ของงานนะคะก็คอนเซปต์หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับในฝันค่ะเป็นเกี่ยวกับแนวความฝันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำงานชิ้นนี้นะคะก็ เหมือนเราได้อยู่ที่ห้องอยู่กับตัวเองอะค่ะอยู่ภายในห้องแล้ว รู้สึกว่า อยากจะหยิบจับสิ่งมีชีวิตเข้ามาอยู่ในห้องของเราอะค่ะเหมือนให้ห้องของเราอะค่ะมีชีวิตชีวามีพื้นที่มีสีสัน จากสิ่งมีชีวิตต่างๆอะค่ะ แล้วเราก็จะหยิบพวก สัตว์ต่างๆเข้ามาในงานค่ะ ก็จะมีพื้นที่ต่างๆมีดอกไม้ แล้วก็มี เหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเรืองแสงได้ด้วยตัวเองอะค่ะซึ่งงานที่ทำนะคะก็จะเป็นงานขาวดำค่ะ เหตุผลหลักๆเลยนะคะที่ทำงานขาวดำก็คือต้องการที่จะทำงานภาพพิมพ์แกะไม้ ขาวดำอะค่ะให้มีเสน่ห์แล้วก็ มีชีวิตขึ้นมาได้ค่ะเหมือนให้งานขาวดำอะค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องใช้สีหรือว่าใช้แปรงเลยอะค่ะ แล้วก็ เหมือนกับแกะไม้ที่มีความแข็งความทนทานนะคะให้มีความอ่อนนุ่มความละมุน ค่ะ
ปลายแรกคือมันเป็นฟิล์ม 8 มิลลิเมตรนะครับที่ เป็นฟิล์มของคุณปู่ที่เขาเก็บสะสมไว้แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเปิดให้ผมเล่นตั้งแต่เด็กๆเลย ซึ่งผมก็จะประทับใจตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กเราก็จะ ตีความมันไม่ได้ว่ามันมีความสวยยังไงบ้าง แต่ว่าพอเรียนจบศิลปะมา มันก็ทำให้เรากลับไปดูแล้วก็คิดว่าแบบ artwork อะไรมันเนี้ยครับ มัน ก็สวยมันน่าสนใจอยู่แล้ว มันทำให้เราเห็นคุณค่าของมันมากขึ้น ผมก็เลย ลองหยิบมันมา ทำงานดูแล้วก็ ตอนทำก็คือ ลองวางบน space ขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นว่าvisual มันมีความน่าสนใจ แล้วก็มันก็ชวนให้ตั้งคำถามก็เลยออกมาเป็น visual งานแบบนี้ครับ พอประเด็นต่อมาพอได้ visual งานแล้วมันก็จะเชื่อมถึงว่า บริบทของทั้งชาลีชัปปินทั้งบิลลี่บีแวนมันพูดถึงอะไรบ้าง แล้วมันก็มีการเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันได้ เช่นเขาพูดถึงเรื่องกรรมอาชีพ เรื่องคนเร่ร่อนอะไรเงี้ยด้วยความเป็นชาลีชัปปินอะไรเงี้ยมันก็เป็นประเด็นที่มันยังคง contemporary อยู่ยังคงร่วมสมัยอยู่จนมาถึงปัจจุบันครับ
ก็ผลงานนะครับทั้งสองภาพนะครับก็ได้ inspiration นะครับมาจากinner child นะครับคือ เด็กที่อยู่ภายในตัวเรานะครับแล้วก็ผมก็นำสิ่งนี้ฮะมาสะท้อนเป็นผลงานภาพเขียนนะครับ ซึ่งทั้งสองภาพนะครับ แนวความคิดก็จะแตกต่างกันนะครับ อย่างภาพแรกนะครับแล้วก็ inspiration นะครับก็มาจากมุมมองตัวผมนะครับที่ได้ประสบพบเจอนะครับซึ่งตัวผมได้ไปออกไปใช้ชีวิตภายนอกครับซึ่งมันเต็มไปด้วยสีสันและความสุขนะครับแต่ภายในจิตใจของเราอะฮะเต็มไปด้วยความขุ่นมัวผมก็แทนเป็นสัญลักษณ์มหาสมุทรนะครับที่เปรียบเสมือนตัวเราจมลงไปในห้วงของมหาสมุทรนะครับ ซึ่งบางทีมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์นะฮะแต่ว่าผมก็ใช้สัญลักษณ์เป็นเหมือนพระจันทร์นะฮะแทนเป็นความหวังนะครับที่สะท้อนลงกระทบ พื้นมหาสมุทรภายใต้ในนั้นก็เต็มไปด้วย สิ่งที่สวยงามนะครับซึ่งตัวเราอะฮะเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็ ถ้าเรามี ศรัทธานะครับเราก็จะผ่านพ้นสิ่งนั้นไปได้ครับ
Hello everyone, my name is Taras and I'm an artist and designer. And we are right now at exhibition in ICONSIAM in 333 Gallery. This is a group exhibition, and here I showed them some of work like a Pillman, Red Fear, Lazy Wally, and Horse. This is a character from Yamato Universe, universe about humanity and all mankind. And few words about this work. This is a Pillman about depends of the treatment, because I think I have some depends of the treatment. That's why this is work was a burn in the past. And some words about the Red Fear.
Red Fear is a character from Emotion Planets, from planets where lives character like Blue Love, Pure Love, Blue Dream, and Red Fear. This is a character about not like something, about some fear. It is work about you don't afraid something. It is like some fear in our life to give you chance don't fear something problem in your life. And Horse and Lazy Wally. Lazy Wally is interesting character because he is from Sins Planet. Sins Planet is planets about our sins. And he is a general from Lazy Kingdom. And Horse. Oh, Horse, it was a difficult work because she was made from around 45 pieces, I mean elements. And it was a combine and plastic, brass, some resin and glass. Yeah. And it is one part about storyline of Bounty Hunter, of course from Yamato Universe.
ชวนเชิญทุกท่านนะคะมาชมนิทรรศการ Carousel ได้ที่ 333 Gallery ICONSIAM นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 5 กันยายน 2566 ค่ะ